สวัสดีครับผมกิตอีกครั้งนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่2ที่ผมจะพูดถึงการทำธุรกิจออนไลน์ครับ ครั้งแรกคลิปที่1เนี่ยคงได้ชมกันไปแล้วนะครับว่า มันมีธุรกิจอะไรนะครับที่สามารถจะเป็นทางรอดให้กับเรานะครับไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไปแล้วก็คือธุรกิจออนไลน์ในยุคที่โควิดวิกฤตโควิด -19 เนี่ยนะครับหลายๆธุรกิจหลายๆ sector เนี่ย หยุดชะงักและพังพาบไปตามๆกันแต่ สินค้าอะไรก็ตามเมื่อเปลี่ยนแพลตฟอร์มจากอยู่ริมทางริมถนนในห้างนะครับ เราเข้ามาในธุรกิจออนไลน์มันกลับกลายเป็นว่าธุรกิจนี้ได้รับผลกระทบครับ เหมือนกับธุรกิจอื่นๆแต่เป็นการได้รับผลกระทบในทางบวก ธุรกิจอื่นเนี่ยหยุดนิ่งชะงักนะครับลดคนลดงานลดเงินแต่ที่นี่เนี่ยนะครับ เพิ่มคนเพิ่มงานแล้วก็เพิ่มเงินทุกๆนาที เชื่อไหมครับวันนี้ผมมีโอกาสนะครับ ผมพาทุกคนมาที่สถาบันสอนธุรกิจออนไลน์ที่นี่เนี่ยนะครับกว้างขวางโอโถมาก นะครับได้ชื่อว่าเป็นสถาบันสอนธุรกิจออนไลน์ที่ เป็นชั้นแนวหน้าชั้นนำของประเทศไทยแห่งหนึ่งเลยทีเดียว มียอดขายนะครับ เป็นน้องใหม่ก็ตามแต่ว่ามียอดขายเนี่ยออนไลน์เนี่ย เกิน 1,000 ล้านไปแล้วในช่วง2 ปี เขาทำธุรกิจอะไรกันนะครับแล้วเขาจะช่วยให้คนอย่างเราที่ไม่เคยทำธุรกิจออนไลน์มาเลยเนี่ยสำเร็จได้ไหมเดี๋ยวลองไปฟังดูนะครับ และในวันนี้นะครับมีคนมามากมายที่นี่นะครับผมจะถือโอกาส เข้าไปดูนิดนึงครับว่าเขาทำอะไรกัน ทราบแว่วๆมานะครับว่ามีการถ่ายรายการโทรทัศน์มีใครมาเข้ากล้องบ้างแต่ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะ เสนอหน้านะครับไปขอความรู้จากคนที่เขาประสบความสำเร็จมันไม่มีอะไรง่ายครับแต่ผมก็ว่ามันไม่มีอะไรยากเกินไปถ้าเราเริ่มนับหนึ่งกัน ถ้ามีหนึ่งมันก็มีสองมีสามแล้วก็นับต่อไปเรื่อยๆ ถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปคุย เราจะได้รับความรู้พร้อมๆกันพอดีผมเหลือบไปเห็นนะครับคุณโดมปกรณ์ลำพระเอกขั้นเทพของเรานะครับมาในงานนี้ผมปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคุณโดมพาชมเลยดีกว่าครับ
เดี๋ยวเราตรงไปเรื่อยๆก่อนนะณรงค์ แต่วันนี้นะฮะเห็นผมแต่งตัวแบบแหมค่อนข้างเป็นทางการนิดนึง วันนี้ผมมีนัดกับคุณพอลนะฮะผู้บริหารเป็น CEO เลยแหละ ของบริษัท The Icon Group นะครับบริษัทที่ตอนนี้ต้องบอกว่ามาแรงมากอ่ะโดยเฉพาะในธุรกิจการขายของแบบออนไลน์เนี่ยใครไม่รู้จัก The Icon Group ผมว่าเชยมากเอามาก บริษัทหาง่ายมาก คือถ้าเกิดใครมาถนนรามอินทรายึดเอาเซ็นทรัลรามอินทราเนี่ยเป็นหลักอยู่ซ้ายมือ เลยมาอีกสักหน่อยเป็นรามอินทราซอย 7 ข้างหน้าครับ ก็จะเป็นโครงการ Nirvana at Work ที่ตั้งของ The Icon Group สำนักงานใหญ่ครับ เดี๋ยวคิดว่าน่าจะได้เจอบอสพอลของเรา คนนี้ผมอยากคุยแบบเจาะลึกมานานแล้ว เพราะว่าทำยังไงนะครับเปิดมาไม่กี่ปีเนี่ยโอ้โห ยอดเขาพุ่งกระฉูดมาก เดี๋ยวต้องไปเจาะลึกกัน เดี๋ยวรอสักครู่ฮะ เดี๋ยวไปเจอไปคุยกันที่นู่นดีกว่า โอเคนะครับ โอ้ถึงแล้ว The Icon Group โหนี่ซุปเปอร์คาร์เพียบเลยอ่ะ โอ้ยน่าจะเป็นรถคุณพอลหมดแล้วแน่เลยนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันก่อนดีกว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ๋อ นี่เขามีตามมาตรการนิดนึงอ้าวมาแล้วคุณพอลโอ้โห
พี่โดมสวัสดีครับสวัสดีครับ
หน้าใสมาเลยคุณพอล
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยครับให้เกียรติวันนี้เปิดออฟฟิศ
โอ้วันนี้ก็เป็นเกียรติมากเลยพี่โดมมาที่ออฟฟิศ
แต่ว่านี่ออฟฟิศนี่รู้สึกเหมือนใหม่ๆ สดๆเลยใช่ไหมฮะเนี่ย
<laughs> ครับ จริงๆเสร็จมาประมาณปีเดียวเองครับ
ปีเดียวเองใช่ไหมฮะสวยมากเลยอ่ะกิ๊บไปหมดเลย
ใช่ครับ
นี่มีกี่ชั้นนะคุณพอ
ทั้งหมดมี5ชั้นครับ
5ชั้นอ๋อ
ครับ
ลงทุนเท่าไหร่อ่ะ
ก็100กับ50ล้านครับ
<laughs> อะไรกันเนี้ยยังไม่ทันอะไรเลย 150 ล้านแล้ว
ครับ
เพราะอะไรเราถึงทุ่มทุนถึงใส่ detail ไปให้มันโอ้โหอลังแบบเนี้ย
คือผมเชื่อว่าเรื่องความรู้มันสำคัญเราก็เลยทำเป็นเหมือนเป็นโรงเรียนสอนธุรกิจออนไลน์ให้ตัวแทนเขาได้มาเรียนก็เลยลงทุนตรงนี้เยอะๆลงทุนในเรื่องความรู้เยอะๆครับ
ผมชอบตรงนี้ทำไมคุณพอบางคนเนี่ยจะคิดว่าเฮ้ยออฟฟิศไม่ต้องทำดีมากไม่ใช่บ้านตัวเอง
อ่า ครับ
บ้านเราค่อยใช้ของดีๆเราอยู่เองแต่ออฟฟิศเนี่ยคนนู้นคนนี้มาเดี๋ยวก็เสียหาย
<laughs> ครับ อ่า
แต่นี้ไม่ใช่เลยกลับด้านคิดเลย
ใช่ใช่
อันนี้เรามองว่าเราต้องให้ของดีๆกับเขาสิ
ใช่ครับ
ให้พื้นที่เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่มาแล้วรู้สึกเหมือนกับบ้านจริงๆมาแล้วอบอุ่นเมื่อกี้แอบเหลือบไปเห็นนะคุณพอลเป็นนักกีฬาด้วยเหรอครับทำไมเราถ้วยเพียบเลย
ใช่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> อันนี้เป็นพวกเหรียญรางวัลครับเราส่งกลูต้าครับไปประกวดในงานระดับโลกที่ Seoul International Invention นะครับแล้วก็ได้ชนะรางวัลมาก็เลยได้เหรียญรางวัลมาอันนี้แบบภูมิใจมากเพราะว่า
ตัวบูมกูต้าที่ผมเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยนะเฮ้ยเจ๋งอ่ะ
ถูกต้องเลยฮะ นักวิชาไทยเก่งนะครับ
จริงว่า
ไปคว้ารางวัลระดับโลกมาได้
เจ๋ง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 แล้วอันนี้ล่ะครับอันนี้
อันนี้เป็นรางวัลของบริษัทครับเป็นบริษัทที่มีธรรมาภิบาลในการบริหารดีเด่นยอดเยี่ยมแห่งปีครับก็เลยได้รางวัลนี้มา
ไทย Smart Award
ใช่ครับไทยสมาร์ทอวอร์ด
นี่เต็มเลยโอ้โหน่าภูมิใจจังเลยคุณพอล
ครับ
ประธานวิธีเปิดมากี่ปีแล้วนะครับบริษัทนี้
2 ปีแล้วครับ
2 ปีถ้วยเยอะขนาดนี้
ครับ
นี่เดินสายล่ารางวัลเลยป่ะครับเนี่ย <laughs> ทำไมถ้วยเยอะมากเลยอ่ะ
พอตั้งใจทำมันก็เป็นผลลัพธ์แบบนี้ครับ
โอ้ดีใจด้วยจังเลยครับอย่างนั้นผมอยากให้พาชม
ขอบคุณครับ เริ่มจากห้องเรียนแรกดีไหมครับพี่โดม
ได้เลยครับ
อย่างนั้นดูด้านนู้นเลยครับเชิญครับ
ทางด้านนู้นนะฮะห้องเรียนโอเค
อันนี้ก็เป็นห้องเรียนห้องแรกเขาเรียกว่าอนุบาลออนไลน์
อนุบาลออนไลน์จากคนที่แบบศูนย์
อนุบาลออนไลน์ ก็มาจับมือทำเริ่มต้นจากห้องนี้ก่อน
ครับ เริ่มต้นจากสมัคร Facebook กันเลยล่ะ
ใช่ครับจริงๆสอนหมดเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Line TikTok ทุกวันนี้ก็ต้อง
<laughs> ครับ TikTok ต้องมาเลยพูดง่ายๆคือไม่ต้องกลัวถ้าเกิดคุณเนี่ยยังไม่ได้มี
ทำให้เป็น
basic อะไรเลยเนี่ยที่นี่พร้อมแบบตั้งไข่ให้ดีเลยครับอันนี้ห้องแรกอนุบาลออนไลน์ผมมาดูเรื่องของคอนเทนต์ที่ขึ้นจอนี้อยู่น่าภูมิใจนะฮะ
ห้องแรกครับ ครับ
นี่ไงยืนยันเลยว่าเป็นบอสนะฮะที่
<laughs> ครับ ครับ
success จนเนี่ยได้ รถซุปเปอร์คาร์เลย
ก็เอาไว้จริงๆเอาไว้แจ้งข่าวสารโปรโมชั่นแล้วก็พวกข้อมูลผลิตภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะเอามาขึ้นประกาศไว้ตรงเนี้ยเดี๋ยวเชิญด้านนี้ต่อเลยครับพี่โดม
ครับ ครับผม
ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่ใช้เรียนรู้เรื่อง Product อะครับพี่โดมก็จะมีทีมด็อกเตอร์แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยที่ให้ความรู้เราโดยตรงเลยก็จะสอนอยู่ในห้องนี้ครับ
เดี๋ยวเข้าไปดูนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
ได้เลยครับเชิญครับนะครับ
คืออันนี้คือคุณจะเริ่มมาเป็นทีมขายละ
ใช่ครับก็ต้องรู้จริงเรื่องผลิตภัณฑ์
สำคัญมาก
จริงๆในห้องนี้ main หลักๆเลยเนี่ยคุณหมอก็จะสอนให้ทุกคนเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์ด้วยคือต้องกินจริงใช้จริงจนเกิดผลจริงแล้วเวลาเราถ่ายทอดให้ลูกค้าเนี่ยมันจะออกมาจาก inner
ใช่เนาะ
จากที่เราได้ใช้จริง
คือเขาเรียกว่าสอนถึงแก่นน่ะดีมากอ่ะลุยกันต่อครับคุณพอล
ใช่ ห้องต่อไปครับพี่เชิญครับ
นี่คือผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะฮะ
ครับตัวนี้เป็น Product Display ที่แบบตั้งเอาไว้ฮะ
อันนี้นี่บูมกูต้าผม
นี่เลยครับ พระเอกของเรา
<laughs> โอ้
บูมกูต้าช็อต
ต้องบอกฝากด้วยนะครับอันนี้เพิ่งได้รับเกียรติเป็นพรีเซนเตอร์ไปนะฮะกับบูมนะครับผม
ครับ นี่ฮะสินค้าที่ได้รางวัลเมื่อสักครู่นี้ที่คุยกัน
ผมเห็นรางวัลแล้วก็เราก็ภูมิใจนะตรงนี้อัฒจันทร์อะไรเอ่ย
ครับ อันนี้เป็น co-working space ที่เอาไว้ให้เขานั่งทำงานกันได้
ครบทุกฟังก์ชันนี้เลยผมเห็นมีกล่องยักษ์ของผมด้วยได้เลยครับคุณพ่อ
เชิญครับพี่โด
นี่เลยบูมนะฮะกลูต้าผมพรีเซนเตอร์คนแรกเลย
ถูกต้องฮะ
product เพิ่งเปิดไป2เดือนขายไปแล้ว
200 ล้านแล้วครับ
200 <laughs> ขายอะไรขายยังไงเนี่ยภูมิใจมากแล้วก็มีรางวัลการันตีด้วยนะฮะกับ product อันนี้นะครับผม
จริงๆห้องนี้ก็จะเป็นเหมือนกับห้องที่อเนกประสงค์หน่อยเขามาก็สามารถจะมาสอนกันกลุ่มย่อยๆได้ก็จะมีเนี่ยพวกอุปกรณ์ในการเรียนการสอนเนี่ยเตรียมไว้ให้เลยแล้วก็ที่นี่ก็ใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเนี่ยปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ทั้งตึกอยู่แล้ว
โอ้เยี่ยมเลยอยู่ตรงไหน
ก็คือเป็น High Speed เลย
ก็เรียกว่ามี High Speed Internet ใช้หมดว้าวโอ้สุดยอด
ใช่ฮะ login ได้ฟรีหมดเลย ครับ
โอ้โห นี่มันสีของบลูมกูต้าเลยป่ะครับเนี่ย
ใช่ครับ
สีชมพู
สีชมพูอ่อนเลย
ผมว่ามุมนี้เอาจริงๆเหมือนพวกคาเฟ่แบบตาม ทองหล่ออะไรอย่างนี้เลยอะ
หลายคนพูดเหมือนพี่โดม
รอผมเชื่อแล้วว่าทำไม150 ล้าน ห้องนี้ห้องอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นห้องที่เขาทำ Facebook Live กันอยู่ครับห้องนี้ก็จะเอาไว้สำหรับไลฟ์แบบนี้ครับใครมาไลฟ์มาอะไรก็สามารถใช้ได้
แหมคนขายสวยมากเลยนะครับเนี่ย สวัสดีครับพี่ขายบูมอยู่เหรอครับเนี่ยบูมกูต้าด้วยขายดีไหมจ๊ะ ยอดถล่มเลยนะครับ สุดยอดมาก ผมชอบแม่ค้าผมมากเลย
<laughs> ขยันครับไลฟ์ตลอด
ขยันมากเลยคนเนี้ย
เดี๋ยวเชิญชั้นที่ 3เลยครับเชิญครับ
ข้างบนไหมครับ สวยงามมาก ขึ้นมาตั้งแต่ชั้นหนึ่งเนี่ยผมเห็นรูปบอยปกรณ์ครับ
ครับ
ตลอดเลยพรีเซนเตอร์
เป็นใช่ครับเป็นพรีเซนเตอร์ของตัว Zipway โปรตีนส่วนพรีเซนเตอร์ที่เราได้มาจากเกาหลีคนหนึ่งก็เนี่ยครับท่านนี้เลย
แล้วโอ้โหนี่เป็นเกาหลีเหนือด้วยป่ะครับ ไม่ใช่ <laughs> ล้อเล่นแหมเล่นตัวเองซะละ รูปสวยมาก
หล่อไหมฮะหล่อไหมฮะหล่อไหมฮะ
โอ้โหใส่กริปเลยฮะ ก็ นี่กินทุกวันเลยตั้งแต่มาเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ย ดูผิวดูผิว
คู่ควรมากแล้วก็มีอีกรูปหนึ่งที่ผมอยากให้พี่โดมดูเพราะว่าบุคคลท่านนี้เป็นบุคคลสำคัญ
ฮะ ผมเดาไว้ต้องเป็นคุณแม่คุณพ่อแหละ
เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของที่นี่เลยรูปท่านก็จะอยู่ทางด้านนี้ครับ
เอางี้เลยเหรอฮะ
ครับ
โอ
ส้ดๆร้อนๆเลยฮะเพิ่งมาแปะเลยฮะสดๆร้อนๆเลยหลังจากถ่ายแบบพี่โดมเมื่อกี้เนี่ย
อุ้ยจริงด้วย
<laughs> ร้อนเลยนะ
ยังร้อนอยู่เลยเป็นเกียรติมากครับคุณพอลเป็นเกียรติมากๆจริงป่ะฮะ
อยากให้พี่โดมเซ็นไว้หน่อยได้ไหม นะเป็นที่ระลึกเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อตัวแทนมาจะได้เห็นว่าเฮ้ยมีลายเซ็นพี่โดมด้วย
ได้เลยครับ ได้เลยครับผมขอปากกาจากทีมงานนิดนึงนะครับรูปก็สดๆร้อนๆเซ็นก็เซ็นสดๆกันเลยนะฮะหน้างานกันเลย
ได้เลยครับ
ขออนุญาตนะครับ
ว้าวสุดยอด
ถ้าเกิดเจอโดมที่ไหนทักได้เลยถือว่าเราเป็น family เดียวกันแล้ว
นี่เป็นความน่ารักมากๆนะของพรีเซนเตอร์ของเราคนนี้
นะครับ โอ้ นี่จริงๆก็ไม่ได้อวยเหมือนกันถือว่าเป็น คนหนุ่มที่ประสบความสำเร็จเพราะมาจากความตั้งใจขอบคุณมากเลยครับคุณบอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ
แสงแฟลชแป๊บๆอยู่นี้ทำอะไรกันครับเนี่ย
อันนี้สตูดิโอครับพี่กำลังถ่ายงานกันอยู่เลยครับ
อ๋อ นี่มีป้ายด้วยว่า on air อยู่
ใช่ก็ จะเป็นห้อง ผลิตสื่อครับเอาไว้
อ๋อใช่ใช่
ในการขายของออนไลน์
โอ้นี่คืออุปกรณ์ต่างๆคืออยู่ที่นี่เลยเป็นของเรา
อยู่ที่นี่เลยฮะ
in house เลยใช่ไหม
in-house เลยครับทำทุกอย่างที่นี่พี่ดมเชิญเข้าไปดูด้านในได้เลยครับ
โอ้ มาก ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับที่ถูกใจที่สุดนี่ก็คือกล้องในการใช้ถ่ายคอนเทนต์ภาพนิ่งของที่นี่เขาแหละฮะเนี่ย
ครับ ครับ
คือต้องบอกว่าเลนส์นี้นะฮะเฉพาะตัวเลนส์เนี่ยก็เป็นล้านแล้วแล้วรวมที่อยู่ข้างหน้าทั้งหมดเนี่ยบอกเลยซื้อรถแบบแพงๆได้เลยแหละสวัสดีครับ
ครับ
กำลังถ่ายกูต้ากันอยู่ ได้เลยครับมาเลยครับ โอเค สิ่งที่เห็นเนี่ยก็อย่างที่พูดมาแล้วก็ซ้ำอีกหลายๆรอบก็คือ
ครับ
ลงรายละเอียดทุกอย่างจริงๆน่ามาอยู่มากบ้านหลังนี้ <laughs> ไอคอนเฮาส์
ไอคอนเฮาส์ครับ
ครับ
ถัดไปอันนี้ก็จะเป็นห้องแต่งตัวก่อนที่จะเข้าไปในสตูดิโอ
คือเรียกว่าทุกคนที่มาอยู่ที่เนี่ยทุกคนเป็น
ครับ
star ได้เป็นดาวได้
จริงๆมีทีมที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรงชื่อว่า IBX ก็คือย่อมาจากคำว่า Icon Beauty Expert ก็คือดูแลเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมทำให้ตัวแทนเราเนี่ยน่าเชื่อถือครับ
ต้องดูดีก่อนโอ้สุดยอดมากเลย
ใช่
โอเคก็โอ้ครบเลยนะฮะที่จะออกมาเป็นเขาเรียกอะไรนะ beauty icon แน
ใช่ครับ
่
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นห้องเรียนที่เป็นขั้นกลางไปถึงขั้น advance แล้วครับจุได้ทั้งหมดประมาณ200คน
เป็นห้องอบรมสัมมนาเลยนะฮะ
ครับ ใช่ครับอันนี้เรียนกันแบบเป็นอุตสาหกรรมก็เป็นเทคนิคขั้นสูงเลยในทุกๆ
ครบเลย
digital marketing ที่ต้องเรียน
เดินออกจากห้องนี้ไปนี่เรียกว่าเป็นเซียนธุรกิจออนไลน์ทำได้ละ
ทำได้แล้ว <laughs> ทำเงินได้แล้ว
อย่างแน่นอนนี่ถ้ามีโอกาสผมอยากจะลองมานั่งฟังด้วยได้ไหมฮะ
เป็นเกียรติเลยครับพี่ยินดีเลยครับ
นะฮะดีจังเลยอ่ะครบจริงๆเลยครับ
จบชั้นนี้เนี่ยนี่คือชั้นที่3แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นที่4ต่อแต่ว่าขึ้นชั้น4เนี่ยเดี๋ยวเราใช้ลิฟต์ดีกว่าพี่หนุ่มเชิญเลยครับ
ครับ เชิญครับโอ้ขอบคุณครับโอ้สวยงามอีกแล้วชั้นนี้
โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ คอยผลิตสื่อในออนไลน์แล้วก็ส่งให้กับตัวแทนนะก็จะมี
อื
graphic designer มีโปรแกรมเมอร์นะครับมี
ม อืม
video editor เนี่ยก็จะอยู่โซนนี้ทั้งหมดเลย
อืม
ส่วนท่านนี้ก็เป็น GM ของเราฮะคุณปีเตอร์ครับ
อ๋อสวัสดีครับคุณเปเตอร์โอ้โหหน้าตาหล่อเหลากันหมดเลยนะฮะบริษัทนี้นะฮะ
วันนี้น้องๆเขา
ครับ
staff นะเขาจะนั่งทำงานกันตรงนี้นะฮะทีนี้เนี่ยของเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคือเราเป็นโรงเรียนสอนธุรกิจออนไลน์
อื ม ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญเลยก็คือระบบ IT ของเราต้องพร้อมนะครับซึ่งทั้งตึกเนี่ยเราก็จะมีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงที่แบบว่าคือไม่ว่าจะอยู่ตรงมุมไหนของตึกเนี่ยสามารถใช้ได้หมดเลยแล้วแบบแรงมากตรงนี้ก็เป็นส่วนของเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นภายในอาคารนะครับก็จะ
อืมเข้าใจ อืม ครับ ครับ
รองรับระบบทุกอย่างเว็บไซต์อะไรทั้งหลายทั้งหมดของเราก็อยู่ที่นี่ด้วยนะครับแล้วเราก็มีเซิร์ฟเวอร์ที่เช่าอยู่
อืม โอ้
Internet Data Center
เซิร์ฟเวอร์ชุดใหญ่เช่าชุดใหญ่อีกคุณพอลคุณปีเตอร์ครับแล้วนี่ห้องอะไรครับเนี่ยเห็นส่งเสียงกัน
ใช่ ครับ อันนี้เป็นห้องประชุมฮะคงกำลังประชุมกันอยู่พี่โอมลองไปแอบดูก็ได้นะ
หรอฮะส่งเสียงกัน วิดไว้ สวัสดีครับ สวัสดีครับเดี๋ยว
เรียนเชิญเลยครับพี่โอม
ให้คุณพอลนำดีกว่าครับ
เรียนเชิญเลยครับพี่โดมเรียนเชิญครับ
ผมมากวนมากครับเนี่ย ไม่กวนใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นห้องประชุมผู้บริหารนะครับ
อ๋อครับผม
ปกติผมก็จะ นั่งนำการประชุมอยู่ตรงเนี้ยวันนี้ก็
อืม
ให้พี่โดมนั่งแทนดีกว่า
โอ้ยจริงเหรอ
เรียนเชิญพี่โดม <laughs> เรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญเลยครับ
นั่งด้วยกันไหมครับ
เรียนเชิญครับเรียนเชิญพี่โดมดีกว่าครับ
<laughs> ขออนุญาตนะครับคร
เรียนเชิญเลยคัรับ
บ ผมกำลังประชุม Product ของเรากันอยู่เลยใช่ไหมครับ เป็นไงบ้างครับขายดีไหมอะครับ อื
เห็นไหมบอกตั้งแต่พี่โดมมาเป็นอินเตอร์ยอดขายขึ้นอีกเยอะเลยนะ
ม ของเขาขายดีอยู่แล้วคุณหมอ
จริงๆจริงๆมีส่วนเยอะฮะต้องประกอบกันของดีต้องบวกพรีเซนเตอร์ระดับประเทศด้วย
<laughs> อ๋อ สวัสดีพี่พี่บอสทุกคนเลยนะครับ ก็อยากจะแนะนำตัวนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับเป็นเกียรติครับแล้วก็จะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดในฐานะพรีเซนเตอร์มีอะไรแนะนำกันก็ลุยไปด้วยกันเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับครับ
เหมาะสมคู่ควรมาก
ครับ
อันนี้ก็เป็นฟิตเนสครับพี่โดมครับ
อืมครบวงจรเลยนะครับ
ครับก็อยากให้เขาได้ขึ้นมาออกกำลังกายด้วยเพราะว่าอยากให้เขามีสุขภาพที่ดี
คุณหอม ครับ สุขภาพที่ดีเนี่ยก็ต้องมีด้วยกัน3ประการอันแรกเลยก็คือพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารให้ครบ5หมู่อันที่3ก็ออกกำลังกายแต่ผมว่ายุคนี้จริงๆอาจจะต้องมีเรื่องของอาหารเสริมด้วยนะ
ครับ สำคัญ
ใช่เพราะว่าเราทำงานไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนอาจจะตื่นเช้ามาทำงานอย่างเดียวอะพักผ่อนกันละเดี๋ยวนี้การเดินทางการนอนพักผ่อนไม่เป็นเวลาอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอาหารเสริมสำคัญ
ครับ อ่า ครับ สำคัญเห็นด้วยเลย
นี่ละฮะบูมกูต้าเนี่ยละครบครบครบ
ใช่เลย แต่ถ้าจะเอาให้ครบเลยต้องเพิ่มเข้าไปต้องมีเงินด้วยไม่ใช่อะไรเพราะไม่งั้นเดี๋ยวถ้าไม่มีเงินเดี๋ยวไม่มีอารมณ์มาออกกำลังกาย
<laughs> จริงนะ ไม่มีเงินนอนไม่หลับด้วยล่ะ
แล้วก็จะนอนไม่หลับด้วย <laughs> ใช่ไหมฮะ
<laughs> เครียดเครียดเออจริงจริง
เครียด แล้วก็อาหารดีๆมันก็ต้องใช้เงินซื้อเนาะ
จริงคนบอกว่าเงินซื้อทุกอย่างไม่ได้บางคนบอกเงินซื้อเวลาไม่ได้
ครับ
ซื้อได้นะ
ครับ
จริงๆอย่างเงี้ยบางทีเราเดินทางเราไปเครื่องบินอย่างเงี้ย
เร็วกว่าเยอะเลย
เร็วกว่าเยอะเลยซื้อเวลาไปชั่วโมงเดียวก็เอาเวลาไปทำอะไรอย่างอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วก็เป็นตัวแปรที่สำคัญ
สะดวก ใช่ใช่ ครับ
ใช่โดยเฉพาะในยุคนี้ที่คุณพอพูดนี่คือหมายถึงว่าธุรกิจออนไลน์เนี่ยมันก็สร้างความมั่งคั่งให้กับ
ครับยุคนี้ก็ ใช่ครับ
เราอะนะฮะ
ก็คือถือเป็นธุรกิจทำเงินเลยฮะในโลกยุคนี้
อืม เนาะ
ครับเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งต่อดีกว่าครับพี่โดม
เยี่ยม ได้ครับเป็นห้องอะไรครับคุณหมอ
เชิญครับ เป็นห้องทำงานพอแล้วครับ
อ๋อจริงว่าครับผมอยากเห็น
<laughs> ใช่ครับส่วนอันนี้ก็เป็นห้องทำงานพอครับพี่โดมครับ
ผมสายตาผมจับจ้องไปที่จุดเดียวเลยครับคุณพอ ตู้เก็บนาฬิกาของคุณพอเนี่ยฮะ
ครับพอก็จะมานั่งคิดงานกลยุทธ์ต่างๆเนี่ยก็จะมาในห้องเนี่ยครับซะส่วนใหญ่เลยเพราะว่ามีสมาธิกว่า
เราต้องใช้สมาธิอะเนาะใช่
ใช่ก็แบบแยกตัวเองออกมาจากทุกคนแล้วก็มาทำห้องนี้
แล้วก็มีของรักรวมอยู่หมดเพราะกล้องเมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วและนี่คือของสะสมอีกอย่างหนึ่งโอ้โหแจ๋วมาก
ก็เห็นคุณค่าของเวลาครับ
มีครบทุกรุ่นเลยนะครับเป็นพระก็เป็นจากภาคีแหละเนี่ย
ครับ
มาหมดเลยปาเต้
ครับ
AP มาโอ้โรเล็ก
โรเล็กแล้วก็ริชาร์ดมิล
ใช่โอ้โหมาหมดเลยอ่ะก็เรียกว่าเป็นห้องที่รวมแรงบันดาลใจเนาะของคุณพอไว้
ครับ ครับ ไหนๆพี่โดมมาแล้วเดี๋ยวพอพาไปห้องหนึ่งที่พี่โดมชอบแน่นอน
นะครับ
เดี๋ยวไปเล่นดนตรี
อ๋อเหรอฮะมีห้องซ้อมดนตรีด้วยเหรอครับ
จริงๆเป็นโซน VIP เอาไว้ดูแลแขกพิเศษแค่นั้นแหละครับแต่ว่าก็เลยมีพวกนี้ด้วย
โอ้ขอบคุณมากน่ารักมากเลย
ครับอันนี้เป็นชั้น5แล้วครับพี่โดมก็เป็นโซน
ครับ อื
VIP เรียนเชิญพี่โดมเลยครับ
มโอ้ขอบคุณครับคุณ
ครับ
เชื่อแล้วครับว่าชอบจริง
เป็นความฝันวัยเด็กเลยฮะ
อ๋ออันนี้ก็มีกลองชุดมีทุกอย่างเลย
ก็เวลา VIP มาเนี่ยเราก็จะเชิญมาทางด้านนู้นก็นั่งพูดคุยธุรกิจกันอะไรกันก็นั่งอยู่โซนนี้หรือว่าถ้าเกิดมีทานอาหารด้วยก็มีโต๊ะทานอาหารเล็กๆตรงนี้พวกเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเนี่ยครับก็เป็นเฟอร์นิเจอร์นำเข้าหมดเลย
อืม
ฮะนำเข้ามาจากข้างนอกครับเข้ามาข้างในนี้
อืม <laughs> นานยิงทีแต่ก็ได้เลยนะฮะ
สุดท้ายครับที่เป็นห้องที่ไม่เข้าไม่ได้
อืม
เดี๋ยวผมจะเชิญพี่โดมไปไหว้พระด้วยกันครับ
อืมห้องพระจริงป่ะครับเนี่ย
ความสงบ ห้องพระจริงๆครับไม่ได้ซ่อนใครไว้ครับพี่
<laughs>
เรียนเชิญเลยครับพี่โดมเชิญค้รับ
โอ กลิ่นหอมมาเลยอ่ะ
ครับเดี๋ยวเรียนเชิญพี่โดมไหว้พระด้วยกันครับ
ครับ ครับ วันนี้ปิดวันได้สวยงามมากสงบร่มเย็นมากขอบคุณคุณพอลมากเลยนะครับที่โชว์ The Icon Group ให้ผมได้เห็นนะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนเลยเพราะวันนี้โดมมาเห็นกับตาตัวเองแล้วว่าโอ้โหเขาแน่นอนจริงๆครบทุกฟังก์ชันจริงๆขอบคุณมากครับคุณพอล
ครับ ยินดีครับพี่โดม ครับ ขอบคุณครับพี่โดม
นะครับเดี๋ยวนี้ขอตัวเนาะเมื่อกี้เพิ่งโทรให้คนขับรถเตรียมมารับแล้วเรียบร้อย
ครับ ให้ผมไปส่งดีกว่าไหมพี่
ไม่เป็นไรระดับ
เดี๋ยวบอกคนขับรถกลับได้เลยผมดูจาก
นี่ซีให้
location แล้วบ้านพี่โดมบ้านผมไม่ไกลกันเลยฮะ
เอางั้นเลยเหรอครับ
ใกล้มากเลยกับที่นี่
ก็ดีอย่างน้อยเราจะได้รู้จักบ้านกันเนาะโอเคขอบคุณครับคุณพอขอบคุณมากครับคุณพอจะเอาคันไหนไปส่งผมครับเนี่ย
ได้ครับเดี๋ยวผมไปส่งถึงบ้านเลยครับครับพี่โดม
นี่
ของ
จริงๆแล้ว
ไม่ใช่ของพอครับนี่ของตัวแทนครับ
ผมหรอผมนั่งรถตู้กลับก็ได้นะคุณพอ
<laughs> เดี๋ยวต้องไปส่งให้ปลอดภัยครับต้องเอาให้ถึงบ้าน
เกรงใจ โหนี่แต่คันนี้ดีกว่าป๋าสุดๆอ่ะ
<laughs> นี่แหละฮะเดี๋ยวเอาคันนี้ไปส่งพี่โดมครับ
เฮ้ยทำเป็นเล่นคุณพอครับ
ใช่ครับ
จริงป่ะฮะ
อันนี้ของพอเอง
สวยจังเลยครับอันนี้เป็นโรลส์รอยรุ่น
ครับรุ่นดอนตัวนี้ก็เป็นโฉมปัจจุบันครับ
นี่สัญลักษณ์เขาเลย
ครับพี่โดม
นางฟ้านะฮะแล้วใครจะมาขโมยไม่ได้นะเขาลงด้วยนะจ๊ะนี่ เห็นบอกคันนี้ option พิเศษ
ภายในจะเป็นสีส้มหมดเลย
โอ้โหสวยมากครับน้ำเงินส้มนี่เป็นอะไรที่
ตัดกันพอดี
ผมว่าที่สุดแล้วนะ
เดี๋ยวขออนุญาตเปิดประทุนพาพี่โดม้ไปส่งแล้วกันนะครับ
เปิดแล ว โอ้โห
กินลมกันหน่อยเย็นละ
อย่างนี้เดี๋ยวผมต้องขอแว่นดำใส่หน่อยได้ไหมฮะ
โอ้โห
นี่จะได้ดูไหมมันจะได้ดูแบบป๋าๆหน่อยนะ
เต็มเลยนะฮะเต็มเลยเฮ้ยมีแว่นดำให้พี่โดมป่ะ
เฮ้ยมันล้อเล่นครับคุณดอ สวยงามมาก นี่สีส้มนี่แบบส้มเดียวกับ Hermes เลยนะฮะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็น option ด้วยใช่ไหมคุณบอ
เป็น option เลยครับที่ต้องสั่งพิเศษเอา
โอ้ โอ้สุดยอดมากโอเคงั้นวันนี้ผมขอบคุณมากคุณพอล
ครับ ได้ครับงั้นเดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าครับ
ไปกันเลยนะครับแล้วก็สวัสดีผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ผมแหมนั่งโรลส์รอยกลับบ้านเลย
ครับพี่โดม ครับ